I just got your message, baby. So sad to see you fade away. What in the world is this feeling? Catch your breath and leave me reeling. It'll get you in the end, it's God's revenge.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Oh, I know I should come.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่อำเภอขนอมครับเสน่ห์ของบ้านเราก็คือมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย สงบ และสิ่งแวดล้อมที่สวยงามครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันครับไปเลยครับตามผมกันไปครับ
นี่คือน้องท็อปค่ะหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเยาวชนเสียงเด็กกำลังทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยที่ได้ใช้ความรู้ที่อบรมถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านนักท่องเที่ยวด้วยความภาคภูมิใจค่ะ กลุ่มเยาวชนเสียงเด็กเกิดขึ้นจากกองทุนหมู่บ้านบ้านท่าม่วงที่เห็นความสำคัญของเยาวชนในฐานะนักอนุรักษ์ตัวน้อยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สองร้อย คนค่ะ
ผมคาดหวังว่าให้น้องๆอย่างน้อยๆให้มันมีความรู้สึกว่ามันรักป่าชายเลน มันจะได้ รักษาเหมือนกับที่ผมรัก ป่าชายเลนแห่งนี้ถ้าหมดไปเปรียบเสมือนมดลูกของสัตว์ทุกชนิด มันจะหมดไปด้วยทำยังไงให้มันได้อยู่ยั่งยืนต่อไป ข้างหน้า
กิจกรรมการสำรวจป่าชายเลนถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้คุณค่าจากป่าผ่านการถ่ายทอดประสบการณ์จากชาวชุมชนที่ดำเนินกิจกรรมการอนุรักษ์โดยคาดหวังว่าเยาวชนจะได้ซึมซับสำนึกแห่งการอนุรักษ์ต่อจากคนรุ่นปัจจุบัน
ผมรู้สึกว่า ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้จบปริญญาใช่ไหม มีความรู้ในเรื่องราวของถิ่นตัวเองมากกว่าคนที่จบปริญญามาแล้ว ได้เรียนรู้มากมายเลย มีตั้งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับธรรมชาติที่ว่า ไม่ได้ศึกษาในห้องเรียน แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเรียนแบบนี้นะครับมันไม่น่าเบื่อเลย แล้วก็ได้ทั้งความสนุกและความรู้ ไปพร้อมๆกัน
หลังจากที่เราไปเรียนรู้กันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายในป่าชายเลนนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นอาหารได้นะครับและกิจกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยไม่มีเพียงแค่นี้นะครับยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกแต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมขอกินข้าวร่วมกับเพื่อนๆก่อนนะครับและเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมนั้นคืออะไรครับ และนี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องๆได้ผันฐานะตัวเองขึ้นมาเป็นสื่อในชุมชนครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลยครับ กล่าวต้อนรับพี่ๆทีมงานเวทีชาวบ้านตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากมากๆเลยนะครับ ที่พี่มองเห็นความสำคัญในเอ่อในการทำงานของเด็กๆของ
กลุ่มเยาวชนเสียงเด็กยังได้พัฒนาตนเองจากผู้รับรู้เรื่องราวป่าชายเลน สู่การเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้สึกในรูปแบบนักจัดรายการวิทยุชุมชนตัวน้อย โดยมีผู้ใหญ่ใจดีที่มีประสบการณ์คอยเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนให้เป็นนักสื่อสารที่ดีด้วยค่ะ
สังคมนะคะก็คือต้องนี่เลยข่าวจากพนักงานอำเภอนะคะของอำเภอขนอมเรานี่เอง
เด็กๆเขาก็จะได้เรียนรู้ว่า เอ่อ เวลาที่เขามาเป็นสื่อเนี่ยมาเป็นสื่อเองเป็นสื่อตัวน้อยๆของอำเภอเล็กๆอย่างอำเภอขนอมเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องมีจิตสำนึกอย่างไรบ้างนำเสนอข่าวสารข้อมูลความจริงในมุมมองของเด็กๆเนี่ยก็จะได้เป็นการกระตุ้นผู้ใหญ่ด้วย
และด้วยการทำงานของกลุ่มเยาวชนเสียงเด็กที่ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรม อีกทั้งยังสอดคล้องกับแนวทางในการดำเนินการของภาคธุรกิจ ที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดการสนับสนุนจากชุมชนและหน่วยงานภายนอกหลายหน่วยงานด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ โรงแยกก๊าซธรรมชาติขนอม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยมีสถานที่ตั้งในเขตอำเภอขนอม และมีแนวนโยบายการรักษาสภาพแวดล้อม พร้อมทั้งสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
การที่เราเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเยาวชนนะครับเราเล็งเห็นว่าการที่จะให้ความรู้ไม่ว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าการมีกิจกรรมในระหว่างปิดภาคเรียน ทางเยาวชนจะได้ประโยชน์ในส่วนนี้นะครับแทนที่จะเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นนะครับ เราก็จะ มีโครงการแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะสิ่งไหนที่เป็นกิจกรรมแล้วก็สามารถส่งเสริมให้กับเยาวชนหรือว่าชุมชนได้ให้มีความ เจริญหรือว่าสามารถยืนอยู่ด้วยตนเอง เราก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดครับ
ปัจจุบันกลุ่มเยาวชนเสียงเด็กยังได้คิดค้นกิจกรรมเพื่อการพัฒนาตัวเยาวชนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ ค่ายเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเพื่อการสร้างเยาวชน ได้รู้จักและรักชุมชนท้องถิ่นของตน เกิดความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิด รู้ทันกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกที่หมุนอยู่ตลอดเวลา โดยจะนำไปสู่การสร้างสังคมเมืองขนอมให้อยู่เย็นเป็นสุข